ครับมาต่อกันในตอนที่สองนะครับของแคลคูลัสนั่นก็คือเรื่องของทฤษฎีบทของลิมิตอ่าทีนี้ทฤษฎีบทของลิมิตเนี่ยตอนแรกเราเจอในเรื่องลำดับอนุกรมไปบ้างแล้วแหละส่วนใหญ่มันก็จะคล้ายๆกันนะครับนะลิมิตก็กระจายบวกลบคูณหารได้อะไรเงี้ยลิมิตของตัวเลขก็ตอบตัวเลขนั้นเลยลิมิตห้าก็ตอบห้าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะคล้ายๆกันแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนิดหนึ่งก็ได้ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะที่มันแปลกๆใหม่มาบ้างหรือเปล่านะครับนะเอาทฤษฎีบทแรกก่อนครับที่บทพวกนี้เนาะเออมันอาจจะช่วยย่นเวลาให้เราได้บ้าง อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะพาดูแค่บางข้อนะครับนะ ก็อย่างข้อแรก เออลิมิตของ c เมื่อ x เข้าใกล้ a เห็นไหม เมื่อ c เป็นค่าของตัวใดๆ คืออย่างก็คือลิมิตของตัวเลขครับ ลิมิตของห้าก็ตอบห้าอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ที่ผมสนใจคือข้อนี้ครับ ข้อที่สอง เห็นนี่ไหมอ่า ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ a ครับ เห็นไหม มันจะมีค่าเท่ากับ a อ่า ตรงนี้ลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ a มันกำลังบอกอะไรเราครับ มันกำลังบอกเราว่าเอ้ย อยากจะรู้ค่าลิมิต x หรอ เราก็แค่เอาอะไรเอ่ย เอาตัวที่มันเข้าใกล้ครับ เข้าไปแทนที่ x เลย โอเคไหมอ่า หรือยกตัวอย่างนะครับนะ สมมติลิมิตของ x บวกสองเมื่อ x เข้าใกล้สองอย่างเงี้ย อ่า อ่า เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ในเออในตอนที่แล้วเนาะใช่ไหมลิมิตของ x บวกสองเนี่ยเนาะ เมื่อ x เข้าใกล้สองใช่ไหมครับ ตอนเราหามาเราตอบสี่ใช่ไหม เราก็ไปไล่ตารางหามา เออ ใช่ป่ะ แต่อันนี้ครับ อ่ะ เราก็แค่ทำไม แทนค่า x เข้าใกล้สองลงไปครับ ก็คือ x เป็นสองใช่ไหมเอาไปแทนที่ x อะครับ กลายเป็นสองบวกสองเนี่ยแทนที่ x ตัวนี้นะ เป็นสองบวกสองมีค่าเท่ากับลิมิตตัวนี้เท่ากับสี่นั่นเอง โอเคไหมอ่า แต่จากนิยามจริงๆ เราต้องไปหาทั้งซ้ายและขวาใช่ไหมครับ อ่ะจะสมมุติว่าผมไปหาทั้งซ้ายและขวาอ่ะลองดู เข้าใกล้สองทางลบ อันนี้ก็เข้าใกล้สองทางบวกของ x บวกสอง สุดท้ายเราก็แทนค่าเหมือนเดิมครับ เข้าใกล้สองเนาะเราก็แทน x ด้วยสองก็ได้ ก็ได้สี่เหมือนกันเนาะ เห็นไหมอ่ะ มันก็ประมาณนี้นะครับนะ อ่ะสำหรับเอ่อทฤษฎีบทตัวข้อที่สองนะครับนะ อันนี้จริงๆมันมีทฤษฎีบทรองรับมาแล้วนะครับนะว่าการหาค่าของลิมิตเนี่ยเราก็แค่ทำไมเออแทนค่าของตัว x ที่มันเข้าใกล้ a เข้าไปนั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะ นั่นก็คือทฤษฎีบทข้อที่สองตัวนี้นั่นเอง นี่นี่ตัวนี้ครับ เห็นไหมทฤษฎีลิมิตของ px เมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับ จะมีค่าเท่ากับ pa ก็คือแทน x ด้วย a เข้าไป อ่า แค่นั้นเองครับ ประมาณนี้นะโอเคเนาะ ส่วนอันนี้ที่บทข้อที่สามเดี๋ยวเราไปเจอโจทย์ตัวอย่างแล้วกันค่อยว่ากัน เอ่อ ส่วนลิมิตข้ออื่น ส่วนใหญ่ก็เราเคยเจอกันมาแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรครับนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในตัวอย่างเลยนะครับนะ ไป อ่ะ ลองดูที่ตัวอย่างนี้ก็ได้ก่อนก็ได้ครับ ตัวอย่างที่สิบนี่เห็นไหมครับ อ่ะ อันนี้ผมใส่ตัวอย่างมาให้ ให้เรียนหาค่าของลิมิตตัวนี้ สอง x กำลังสองลบ สาม x บวก สี่ เมื่อ x เข้าใกล้เลย เข้าใกล้ห้าอ่าตอนแรกโอ้โหถ้าเราไม่ได้เราก็ต้องไปนั่งหาทั้งซ้ายและขวาใช่ไหมอ่าแต่อันนี้เราแค่ลองแทนค่าไปเลยครับ x เข้าใกล้อะไรเอ่ยเข้าใกล้ห้าเห็นไหมเราแทนค่าเข้าไปเลยครับนี่ไหมจากตอนใช้ทฤษฎีเห็นไหมครับเขาก็กระจายลิมิตเข้าไปก่อนอ่าเรามาศึกษาทฤษฎีหน่อยก็ได้ กระจายลิมิตเข้าไปเห็นไหมครับนะลิมิตเข้าไปทีละพจน์ทีละพจน์ทีละพจน์จากการดึงนู่นนี่ออกมาสุดท้ายเขาก็มาแทนค่า x ใช่ไหมแทนค่า x ด้วยห้าตรงนี้เข้าไปที่ x เนาะเหมือนกันครับสมมุติว่าผมแทน x เอ่อใช้ทฤษฎีบทข้อที่สองเข้ามาช่วยเลยนะเราแทน x ด้วยห้าเข้าไปมันก็กลายเป็นอะไรเอ่ยสองคูณห้ากำลังสองลบสามคูณห้าแล้วก็บวกสี่เห็นไหมสุดท้ายเออผลลัพธ์มันก็มีค่าเท่ากันแล้วนะครับนะโอเคไหมดังนั้นเราไปเจอการหาค่าของลิมิตเนี่ยเราก็แค่ทำไมเอ่ยแทนค่าด้วย x ตัวที่มันเข้าใกล้เข้าไปเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวผมพาไปดูโจทย์และกันเลยนะครับนะไปเรามาอยู่ที่โจทย์หน้าที่สิบเอ็ดนะครับก็คืออ่ะจงหาค่าของลิมิตของ fx ที่กำหนดให้นะครับดูว่ามีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งครับกำหนด fx เป็น x บวกสองครับจงหาค่าลิมิตต่อไปนี้ครับปึ๊บอ่ะจงหาค่าลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบแน่นอนนะครับนะสมมุติว่าเขาไม่จริงๆเนี่ยถ้าเขากำหนดมาแค่ตัวนี้เนาะให้หาแค่ตัวนี้เราอาจจะต้องไปหาทั้งซ้ายและขวาแต่ความเป็นจริงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเออมันจำเป็นไหมมันอาจจะต้องจำเป็นในบางบางอย่างนะครับนะแต่อย่างพวกนี้จริงๆเออถ้าเป็นฟังก์ชันพหุนามทั่วไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปหาซ้ายกับขวาก็ได้เราแค่หาตัวนี้ไปได้เลยนะครับนะอ่ะลองดูนะครับนะ x เข้าใกล้หนึ่งนะครับนะเข้าใกล้หนึ่งทางลบเราก็แทนเอ่อ x ด้วยหนึ่งโอเคไหมมันเข้าใกล้หนึ่งก็แทน x ด้วยหนึ่งเข้าไปที่ fx ของเรานะครับนะกลายเป็นหนึ่งบวกสองเท่ากับสามเลยแล้วกันครับนะอ่าต่อมานี้ก็ทำไมของการเข้าใกล้หนึ่งก็หนึ่งบวกสองก็เป็นสามเหมือนกันแทนเข้าไปที่ x ตัวนี้นะครับนะอ่าต่อมาอันนี้ก็เหมือนกันอ่ะปึ๊บปึ๊บอ่าดังนั้นซ้ายกับขวาเห็นไหมพอซ้ายกับขวามันเท่ากันครับอันนี้ก็ตอบเลยเหมือนกันครับตอบสามอ่ามาข้อสองครับข้อสองบ้างข้อสองครับ fx เท่ากับ x กำลังสองอ่าดังนั้นข้อ สองจุดหนึ่งครับจะหาลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้สองทางลบอ่าผมเขียน fx เป็น x กำลังสองก่อนนะหาสองทางลบเหมือนเดิมเนาะเข้าใกล้สองแทน x ด้วยสองครับกลายเป็นสองกำลังสองตอบสี่ครับอ่าตอบสี่แบบนี้นะอ่าดังนั้นไอ้เข้าใกล้สองทางบวกนี่ก็เหมือนกันเนาะก็สองกำลังสองตอบสี่อ่าดังนั้นซ้ายกับขวาเท่ากันดังนั้นเออ x เข้าใกล้สองตัวนี้ก็ตอบสี่ได้เลยนะครับนะซ้ายกับขวาเท่ากันแล้วเนาะอ่าต่อมาข้อสามครับอ่ะอยากผมอยากให้กระดาษไว้นิดหนึ่งข้อสามข้อสี่เลยเนี่ยกระดาษไว้มันเป็นการหาลิมิตในกรณีที่มันเป็นติดรากครับติดรากติดรากเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งครับต้องระวังอะไรต้องระวังในกรณีที่เราแทนค่าเข้าไปแล้วรูทมันเป็นศูนย์โอเคไหมแทนค่าเข้าไปแล้วรูทมันเป็นศูนย์เราต้องระวังนะครับนะถามว่าทำไมต้องระวังเพราะอาจจะมีบางค่าที่ทำให้ลิมิตมาหาค่าไม่ได้โอเคเนาะอ่ะดังนั้นเดี๋ยวลองดูนะครับนะติดรากให้ระวังครับพอแทนรูทศูนย์เนี่ยต้องระวังระวังไว้เลยนะครับนะอ่า อืม โอเคเนาะ ทีนี้อ่ะผมมาให้ดูค่าอ่ะลองดูก่อนครับ สามจุดหนึ่ง ลิมิตของ root x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบ อ่า ช้าๆนะครับนะ ทีนี้ ไอ้ตัวนี้ครับเนี่ยนะเมื่อ x มันเข้าใกล้ศูนย์ทางลบเนี่ยผมถามนี้ก่อน ตัวนี้เนาะไอ้ x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบมันหมายถึงอะไรเอ่ย x มันทำไมมันน้อยกว่าศูนย์ถูกไหมครับ ถูกไหมอ่าตัวนี้ x มันเออน้อยกว่าศูนย์เนาะ การที่ x มันน้อยกว่าศูนย์มันหมายความว่าอะไรก็คือมันเริ่มเป็นจำนวนลบแล้วถูกไหมเห็นว่าอ่ะผมสมมติว่าผมลองหยอดค่าเข้าไปเออเข้าใกล้ศูนย์ทางลบเนี่ยมันน้อยกว่าศูนย์ก็มันอาจจะเป็นสักลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้อ่ะสมมุติว่าลองมองเล่นๆนะลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยตัวลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เฮ้ย เนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยมันมัน ในรูทในรากที่เป็นจำนวนคู่ของเราเห็นไหมครับไอตัวรากติดรากที่รากที่สองแบบนี้นะในรากที่สองเนี่ยข้างในมันเป็นลบเนี่ยมันผิดหลักไปแล้วเนาะมันผิดกับจำนวนจริงไปเนาะในรูทมันต้องทำไมเอ่ยมันต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับดังนั้นไอ้ตัวนี้มันเป็นไปได้ไหมคำตอบคือมันเป็นไปไม่ได้นะครับนะดังนั้นตัวนี้เราต้องบอกว่าไอ้ root x นะครับลิมิตของ root x เนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบเนี่ยมัน ไม่มีลิมิตนะครับหาค่าไม่ได้ อ่าแค่นั้นเอง แค่เราต้องระวังนิดนึงนะครับนะโอเคไหมต่อมาครับอ่ะ ลิมิตของ root x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวก อ่าข้อนี้จะตอบเท่าไหร่อ่าลองแอบแอบคิดนะศูนย์ทางบวกหมายความว่าไงก็คือ x มันมากกว่าศูนย์ถูกไหมครับศูนย์ทางบวกเนี่ยนะ x มากกว่าศูนย์ อ่าแสดงว่าเออก็เอาเป็นพวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะไรเงี้ยที่เป็นค่าบวกถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราแทนเข้าไปเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยเนาะไอ root x เนี่ยมันก็ทำไมมันก็ยังเออมันก็ไม่ได้ผิดหลักเออมันก็หาค่าได้นะดังนั้นตรงนี้เออ root x ตัวนี้ก็แทนค่าได้เลยเป็น ก็ตอบศูนย์นั่นแหละครับนะเป็น root ศูนย์ก็ตอบศูนย์อันนี้ อันนี้ไม่ต้องระวังอะไรแค่เราต้องระวังไอตัวค่าที่มันเออมันจะทำให้ตัวใน root เนี่ยเป็นลบนั่นเองเฉพาะที่รากเป็นคู่นะรากสองรากที่สองรากที่สี่รากที่หก อะไรประมาณนี้ครับ ดังนั้นเออ สามจุดสาม เนาะทางซ้ายไม่มีลิมิตทางขวาศูนย์อันนี้ก็ตอบ ไม่มีลิมิตนั่นเอง อ่าดังนั้นเดี๋ยวเราไปลองหาข้อที่สี่นะครับนะ ลองดูข้อที่สี่อ่ะ ข้อที่สี่ครับ fx เท่ากับ root x ลบสี่ อ่ะผมลองก่อนนะ อ่ะผมลองเอาข้อ สี่จุดสอง ก่อน root x ลบสี่ลอกมาเมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางบวก อ่ะเข้าใกล้สี่ทางบวก ลองหย่อนหย่อนค่าไปนะครับนะลองหย่อนค่าเข้าไปก่อน พอแทนค่าเข้าไปปั๊บมันเป็นไงได้ root ศูนย์ใช่ไหม แต่อย่าเพิ่งเอะใจจะตอบนะว่ามันเป็นศูนย์เสมอนะต้องลองหย่อนค่ามาเอ้ยสี่ทางบวกมันจริงๆมันไม่ใช่สี่ถูกไหมการเข้าใกล้สี่มันไม่ใช่สี่ถูกไหมอ่าแต่เราลองแทนไปสี่ทางบวกมันหมายถึงอะไรอาจจะ สี่จุดศูนย์หนึ่ง หรือ สี่จุดหนึ่ง ก็ได้เห็นไหมพอแทนค่าเข้าไปใน root มันเป็นไงแทนค่าเข้าไปที่ x ตัวนี้เนาะ root มันก็เป็นเป็นบวกเนาะถ้ามองเป็น สี่จุดหนึ่ง อ่าดังนั้นตัวนี้เราก็ตอบทำไมได้มันเป็นบวกมันก็ไม่ได้ผิดหลักอะไรไหมครับผิดหลักของ root เนาะดังนั้นเราก็ตอบ root ศูนย์ได้ครับอันนี้แหละถูกต้องแล้ว ต่อมาครับอ่ะเข้าใกล้ลบสี่เข้าใกล้สี่ทางลบครับ อ่าทางลบบ้าง นะเข้าใกล้สี่ทางลบ แทนค่าไปเป็นไงก็รูทศูนย์เหมือนกันแต่อย่าพึ่งนะสี่ลบสี่ถูกไหม เออโทษทีโอ้ยผมเขียนผิดนะตรงนี้ สี่ลบสี่อ่ะ แทนสี่ก็ไปมันก็ได้รูทศูนย์เหมือนกันใช่ไหมแต่เราอย่าเพิ่งตอบนะนะเราอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะตอบได้รูทศูนย์ตัวนี้ได้หรือเป็นศูนย์นะครับนะ อย่าลืมต้องเช็คนะครับนะเข้าใกล้สี่ทางลบหมายความว่าไง x มันน้อยกว่าสี่ผมยกตัวอย่างง่ายๆอาจจะเป็นสามหรืออาจจะ สามจุดเก้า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  ก็ได้ถูกไหมครับนะตัวนี้นะ เนี่ยนะมันหมายถึงว่า x น้อยกว่าสี่คือ สามจุดเก้าเก้า ก็ได้พอแทนค่าเข้าไปในรูทเป็นไง สามจุดเก้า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  ลบสี่ก็ มันติดลบถูกไหมครับนะในรูทมันติดลบดังนั้นอันนี้เราตอบรูทศูนย์ได้ไหมเราตอบไม่ได้นะครับนะต้องตอบอะไรแทนเลยก็คือ ไม่มีลิมิตนะครับ อ่าประมาณนี้นะเราจะได้เช็คแบบระวังระวังนิดหนึ่งโอเคไหมถ้าเจอตัวเป็นรูทนะครับนะถ้าแทงเข้าไปแล้วเป็นศูนย์เนี่ยรูทศูนย์อย่างเงี้ยต้องระวังนิดหนึ่งนะครับอ่าดังนั้นในนี้ สี่จุดสาม เราก็ตอบอะไรเอ่ยก็ตอบไม่มีลิมิตนั่นเอง ซ้ายกับขวาไม่เท่ากันโอเคไหม แต่มันไม่ได้แปลว่าเราไปเจอเอ่อลิมิตที่เป็นรูทแล้วมันจะตอบไม่มีลิมิตเสมอไปนะมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับนะ อ่ะครับต่อมาข้อที่ห้าครับข้อที่ห้าเนี่ย fx เท่ากับ absolute x ส่วนด้วย x เห็นไหมจะเห็นว่า fx มันติด absolute อยู่เนาะเอ่ออันนี้ผมจะพยายามอธิบายที่มาหน่อยว่าเราจะทำยังไงนะครับนะเอ่อ absolute x เนี่ยปกติแล้ว เราจะถอดได้นะครับเราต้องเอ่อแยกเป็นสองกรณีถูกไหมก็คือ ถอดได้เลยเป็น x อ่าก็คือเมื่ออะไรเอ่ยเมื่อ x มันมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์ ถูกไหมครับอ่า กับอีกกรณีหนึ่งถอดมาแต่ว่าต้องเป็นลบเนาะเป็นลบ x แบบนี้เห็นไหมเมื่ออะไรเอ่ยเมื่อ x มันน้อยกว่าศูนย์ครับอ่ามันเป็นแบบนี้นะอันนี้คือเอ่อนิยามของ absolute นะครับอ่า จะถอดได้สองแบบนี้เมื่อ x จะถอดได้ x เมื่อ x มากกว่าศูนย์จะถอดได้ลบ x เมื่อ x มันน้อยกว่าศูนย์ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้แล้วมันจะไปเกี่ยวข้องกับลิมิตยังไงอ่าค่อยๆนะครับนะ ค่อยๆมาดูกันอ่ะสมมติว่าผมเขียนอย่างนี้ก่อน เอ่อลิมิต ของ ไอ้ fx ตัวนี้ครับนะส่วน x เนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์นะครับ อ่า ผมจะถอดออกมาได้สองแบบผมมาเขียนตรงนี้แล้วกันนะยังยังไม่ต้องสนใจโจทย์นะครับนะผมก็เขียนได้สองแบบก่อน ถอดออกมาได้สองแบบโอเคไหมตามหลักของ absolute ถูกไหมครับ จะเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ครับ เมื่อตัวนี้สมมติว่าผมถอดเลยถูกไหมถ้าผมถอด f ออกมาเลยจาก f absolute x เป็น x เลยส่วน x แบบนี้ครับ เห็นไหม ถอดแบบนี้เลยได้หมายความว่าไงหมายความว่า x ตัวนี้มันต้องมากกว่าศูนย์ถูกไหมครับน่าจะถอดมาได้เป็น x เลยก็คือหมายความว่า x เนี่ยครับต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ผมเขียนไว้อย่างนี้ก่อนอ่าต่อมาอีกกรณีหนึ่ง จะถอดมาได้เลยเหมือนกัน ปึ๊บแต่ต้องติดลบเป็นลบ x อย่างนี้ถูกไหมอ่าตามเอ่อสมบัติของ absolute นะเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ โดยที่ x ทำไมเอ่ยต้อง น้อยกว่าศูนย์เท่านั้นถูกไหมครับนะตามเงื่อนไขของค่าสมบูรณ์นะครับนะหรือ absolute ทีนี้ครับอ่ะแล้วทีนี้เราเอ้ยไอตรงนี้มันกำลังบอกอะไรเราครับนี่ตัวนี้นะผมไฮไลท์เลย จึบจึบ นี่นะ อ่าเห็นไหมนี่ตัวนี้เห็นไหมครับโอ้ไฮไลท์มองไม่เห็นเนาะนี่นะสองตัวนี้เห็นไหมไอสองตัวนี้มันกำลังบอกอะไรเราครับมันกำลังบอกทิศทางของไอ x เข้าใกล้นั่นเองเห็นไหมเข้าใกล้ศูนย์ทางไหนอย่างอันนี้มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เนี่ยการที่ x มากกว่าศูนย์มันหมายถึงการเข้าใกล้ศูนย์ทาง บวกนั่นเองครับอ่า เห็นไหม แต่ถ้ามันน้อยกว่าศูนย์แบบนี้ มันหมายถึงการเข้าใกล้ศูนย์ทาง ลบครับ เห็นป่ะเห็นไหมอ่า ดังนั้นนี่เนาะดังนั้นตรงนี้เห็นไหมมันมันมันเลยเป็นที่มาของการเอ่อการถอด absolute นะครับนะเดี๋ยวผมจะดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาพวกวิธีนี้แหละ ไปลองทำดูดังนั้นเวลาเราจะถอด absolute เนี่ยจริงๆเราอาจจะไม่ต้องมานั่งแยกถึงขนาดนี้ก็ได้แต่เราอาจจะแค่เรามองว่าเฮ้ยเข้าใกล้ศูนย์ทางบวกใช่ไหมครับก็อาจจะลองยกตัวอย่างแล้วหยอดเข้าไปใน absolute แล้วดูว่าค่ามันเป็นบวกไหมถ้ามันเป็นบวกเราก็ถอดออกมาได้เลย แต่ถ้าเราหยอดเข้าไปปั๊บอ่ะศูนย์อย่างศูนย์ทางลบเราหยอดเข้าไปค่าของ absolute ด้านใน absolute เนี่ยมันติดลบใช่ไหมเราก็อาจจะถอดออกมาแล้วก็ติดลบคูณเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่อันนี้ผมอธิบายที่มาเออจริงๆมันมาประมาณนี้นะครับนะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยสมมติว่าพอมันถอดออกมาได้แล้วอย่างนี้ใช่ไหมศูนย์ทางบวกอันนี้ตัดกันไปใช่ไหมครับนี่ตัดกันไปอันนี้ตอบไปเนี่ยได้หนึ่งถูกไหมดังนั้นลิมิตของก้อนลิมิตของหนึ่ง ลิมิตของหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกอันนี้ก็ตอบหนึ่งถูกไหมครับอ่า ต่อมาอันนี้ ลิมิตของลบ x ส่วนด้วย x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบอันนี้ก็ได้อะไรเหมือนกัน นี้ตัดกันไปเหลือลบหนึ่งถูกไหมครับนะเหลือลบหนึ่งอันนี้ก็ตอบลบหนึ่ง เห็นว่าซ้ายกับขวาเท่ากันไหม ซ้ายกับขวาไม่เท่ากันนะครับนะดังนั้นไอ้ลิมิต ตัวนี้เนี่ยเนี่ยลิมิตตัวนี้ครับเนี่ยของก้อนเนี้ยจริงๆเนี่ยเราเลยต้องตอบเท่าไหร่เอ่ยตอบ ไม่มีลิมิตครับ อ่า ประมาณนี้เนาะโอเคไหมเดี๋ยวเราไปลองดูลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะแต่ผมจะใช้วิธีการหยอดแล้วนะผมจะไม่ใช้เออลองนั่นแล้วนะผมจะไม่มานั่งเออเขียนกระจายให้ดูแบบนี้เลยนะครับนะอ่ะ ลองดูข้อถัดไปครับ ข้อข้อแปดก่อนแล้วกัน อ่าข้อแปดเป็น absolute เห็นไหมอ่ะลองดูนะครับนะ นี่มี x เข้าใกล้สามทางลบอ่าสามทางลบครับ มันหมายถึงอะไรเนี่ยไอ้สามทางลบเนี่ย สามทางลบตัวนี้มันกำลังบอกอะไรเราครับมันกำลังบอกเราว่าเฮ้ยสามทางลบอ่ะลองหยอดค่าไปในแอปก่อนเห็นไหมเจอ absolute เห็นไหมครับ พยายามนะพยายามถอดแอปก่อน อ่ะผมเขียนมาก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บถอดแอปก่อน อ่าทีนี้ลองหยอดค่าไปนะครับนะเข้าใกล้สามทางซ้ายหรือสามทางลบ อ่าเข้าใกล้สามทางซ้ายหรือสามทางลบเนี่ยลองนึกตัวใหญ่มาเลขมาสักตัวหนึ่งแล้วหยอดลงไปในแอปครับเนี่ยนะนึกตัวเลขมาสักตัวหยอดลงไปในนี้แล้วดูว่าค่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบเข้าใกล้สามทางลบก็อย่างเช่นเอ่อ สองได้ไหมหรือ สองจุดเก้าเก้าเก้า ก็ได้นะโอเคป่ะพอหยอดเข้าไปปั๊บเป็นไง สองจุดเก้าเก้าเก้า เนี่ย หยอดเข้าไปปั๊บมัน ค่าข้างในมันเป็นลบนะครับนะ สองจุดเก้าเก้า ลบสามมาได้ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมข้างในตัวนี้มันติดลบเนี่ยติดลบถูกไหมครับมันเป็นลบดังนั้นเราต้องถอดออกมา มันเป็นลบเราต้องถอดออกมาได้ครับเป็น x ลบสามนั่นแหละแต่ต้องเอาอะไรมาคูณเอ่ยเอาลบมาคูณนะครับนะลบมาคูณ ลึกผมลอกมาลิมิตของ x เข้าใกล้สามทางลบ ส่วนด้วย x ลบสามตัวนี้อ่าทีนี้มันตัดได้นะครับนะเราก็ตัดเลยปึ๊บแบบนี้ครับ ตัดเหลือเป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็นลิมิตของลบหนึ่งเนาะก็ตอบลบหนึ่งนั่นเองโอเคไหม อ่าต่อมาทางด้านขวามือบ้างทางขวามือเหมือนกัน ทางข้อสองครับ แปดจุดสอง เข้าใกล้สามทางบวกนะหรือทางขวานั่นเอง ลองหยอดค่าเข้าไปอาจจะเป็น สามจุดหนึ่ง ก็ได้นะ สามจุดหนึ่ง ลบสามเป็นไงเนี่ยมันได้ค่าบวกถูกไหมครับดังนั้นผมก็ถอดเลยแล้วกันนะได้เป็น x ลบสามครับส่วนด้วย x ลบสาม เห็นไหม อันนี้ก็ตัดกันไปปุ๊บง่ายๆได้หนึ่งนะครับนะเห็นว่าซ้ายกับขวามัน ไม่เท่ากันนะครับนะอันนี้ก็ตอบไม่มีลิมิตครับ อืมลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สามก็เลยไม่มีลิมิตเพราะซ้ายเข้าใกล้สามทางซ้ายกับสามทางขวามัน ไม่เท่ากันนั่นเอง อ่ะ โอเคเนาะ อ่ะย้อนกลับมาดูข้อหกครับข้อหกเนี่ยครับจะเห็นว่า f(x) เนี่ยมันเป็นแบบมีเงื่อนไขนิดนึงนะเห็นว่า f(x) มันมีสองตัวให้เราเลือกเราจะเลือกตัวไหนใช่ไหมครับ อ่าไม่ต้องตกใจครับนะไม่ยากมากอันนี้เรามาลองดูกันเลย อ่ะเขาเราบอกว่าเราจะใช้ x บวกสามนะถ้า x มันมีค่าทำไมเอ่ย น้อยกว่าเท่ากับสอง แต่เราจะใช้หนึ่งใช้ f f(x) เป็นหกเมื่อทำไม x มัน มากกว่าสองและทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ลิมิตข้อไหนมันใช้อันไหน ดูนี่เลยครับ หกจุดหนึ่ง ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ สองทางลบ สองทางลบตัวนี้หมายถึงอะไรเอ่ยหมายถึง x น้อยกว่าสองถูกไหมดังนั้นมันควรใช้ตัวไหนเอ่ยก็คือควรใช้ตัวนี้ครับตัวบนนะตัวนี้นะสองทางลบนี่เนาะนี่นะเนี่ยตัวนี้หมายถึงสองทางลบนะครับนะผมเขียนย่อไว้นะสองทางลบ ดังนั้นอ่าเราก็เอามาแทนค่าเลยเป็นลิมิตของ x บวกสามครับเมื่อ x เข้าใกล้สองทางลบ อ่าหาค่าลิมิตแทนสองเข้าไปเป็นสองบวกสามเป็นห้า หกจุดสองครับ หกจุดสอง ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองทางบวกก็เหมือนกันนะ เข้าใกล้สองทางบวก ปึ๊บ สองทางบวกหมายถึง x มากกว่า สองครับอ่าดังนั้นเราก็ใช้ตัวนี้ถูกไหมใช้กรณีที่เป็นหกนะลิมิตของหกก็ตอบ ตอบหกนั่นแหละ <laughs> อ่า ดังนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองข้อนี้นะครับนะ ทำไมเอ่ยซ้ายกับขวาไม่เท่ากันก็ตอบ ไม่มีลิมิตนั่นเองอ่ะเริ่มย่อแล้วเป็น ดี เอ็น อี นะครับนะ งั้นข้อเจ็ดตัวนี้ไปลองทำเองแล้วกันนะครับนะ ข้อเจ็ดลองทำเองเนาะ ไม่ยากนะครับนะอ่าแต่ข้อเจ็ดผมนิดหนึ่งผมอยากสอนนิดหนึ่งอ่าสมมุติว่าผมถามหา เอฟ สอง โอเคไหมอ่าผมเพิ่มหา เอฟ สอง เข้าไปด้วย อ่าดูเลยครับนะ เอออ่าข้อเมื่อกี้ด้วยดีกว่า ข้อหกด้วย อย่างข้อหกเนี่ยผมถามหา เอฟ สอง ถ้าผมถามหา เอฟ สอง ข้อหกจะตอบเท่าไหร่ เอฟ สอง ตัวนี้มันหมายถึงว่าอะไรเอ่ย x มันต้องเป็นสองถูกไหมครับ x เป็นสอง แล้วเงื่อนไขไหนล่ะที่ x เป็นสอง ก็คืออันนี้ถูกไหมเงื่อนไขนี้ x มากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับสองนะครับนะ ดังนั้น f(x) ผมก็ต้องใช้ตัวนี้ก็คือ x บวกสามถูกไหมครับ ผมก็แทน x ด้วยสองก็กลายเป็นสองบวกสามก็คือ ห้านั่นเอง โอเคไหมอ่าดังนั้นข้อเจ็ดครับอ่ะผมถามหา เอฟ สอง หมายความว่า x ต้องเป็นสองถูกไหมครับ ดังนั้น เอฟ สอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งครับอ่าประมาณนี้เนาะอืม ส่วน เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสาม อ่ะสอนเลยแล้วกัน x เข้าใกล้สองทางลบ หมายความว่า x เป็นสองไหมครับ หรือ x เท่ากับสองไหม ก็คือไม่เท่าถูกไหมครับนะ มันไม่เท่ากับสอง ดังนั้นเราต้องใช้เงื่อนไขในเอ่ยเงื่อนไข เงื่อนไขตัวบนนะครับนะ อ่ะดังนั้นเดี๋ยวไปลองทำเองดูนะครับนะข้อเจ็ด โอเคเนาะ อ่ะ